ทักทายกันดูก่อนสวัสดีครับผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ CHINNAMO นะครับแล้วก็พี่เฮงครับกับแฟนปืนรีแอคเช่นเคย
ครับ ฮะ
แล้วนัดนี้สำคัญซะเหลือเกินเหมือนตัดสินแชมป์แบบไกลๆเลยนะพี่เฮงนะ
ใช่
เพราะว่าเราไปเยือนแมนซิตี้กันนะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราหน่อย
เป็นแมตช์ที่ชี้ชะตาเลย
เออ
เฮ้ยไปแล้วชิบหายแล้วฮาแลนด์ เฮ้ยโอ้โหแม่งเกือบถึง
อุ้ย
ต้องมีคนชนะเสมอไม่ได้เป็ดชนะไปแล้ว พี่ไม้ผมนั่งแช่งแม่งตั้งนาน แม่งแช่งไม่ขึ้นจริงๆว่ะ ลิเวอร์แม่งตายยากจริงนะฤดูกาลเนี้ย แม่งเกือบหลับแต่กลับมาได้แต่ต้นๆฤดูกาลแล้ว เขาเดิมอ่ะ
แต่จริงๆไม่เป็นไรนะโอ้เห็นช่องอื่นเขาก็ดังอย่างเงี้ย
เอาก็นิดนึงนิดนึงอรรถรสนิดนึงให้มันแทรกมาหน่อยก็ได้
อืม อืม
แต่ชัดไปแบบว่าจะรำคาญกันเพราะว่าถ้าเขาดูแล้วเสียวเสียงมันตีไง
อืม
เพราะเรามันช้ากว่า Facebook เป็นไงบ้างฮะ
กิฟ
โห
มันเป็นของร้านผมไงคุณมันไม่ได้ของ
เออ มันไม่ได้ไอ้นี่
ช่อง CHINNAMO
เฮ้ยโอ้โห ไอเอกเกือบไปเอกแม่งจะเล่นแล้ว
เกือบ เกือบเกือบเกือบ
ระยะยังนิ่งอยู่นะฮะ
เฮ้ยผมคุณได้เห็นลาย่าตอนก่อนมันจะหมูหักปะ
เออ
แม่งโคตรหล่อเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออทรงมันเหมือนแบบแขกขาวแบบโซบอสไลน์เลยคุณ
เอ้ยหูยจริงเหรอ
ไม่น่าเชื่อนะ
ซุปเปอร์ไลน์เลยเหรอ
เออแบบ
ไปคมเลยเหรอ
ผมหารูปให้คุณดูเออคมเลย
เอ้ยเดี๋ยวค่อยดูพักก็แหละดูบอลก่อน
เลย
เออ
เชียร์ทีมไหนโอ้โหเห็นเสื้อขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเลย
<laughs>
โอ้โหสวัสดีครับพี่ พี่อ้ายฮักเจ้าคนเดียว
เห็นเสื้อแดงๆนี่ไม่ใช่แมนยูนะฮะ
เอาหาบอลไม่เจอ
อ้าว เอา เฮ้ยโอ้โหดูมันยกบอลนี่เป็นไง เฮ้ยโอ้โห ดูเล่นเนี่ยไม่กลัวเลยอะเป็นไงอะ
ปาแล้วครับ
เล่นไม่กลัวเจ้าบ้านเลยเป็นไงกลางมาว่างสวยไป
หลังเข้าหลังเข้า มาติโนเดกาดจี้ขึ้นมาตอนนี้
เฮ้ยตัด
ออกไปเป็นไว้เปิดยก
เอ้ยเฮ้ย
คีวีออ
วีอเอ้ย
แก
เอาวะเนี่ย
จับประจัก
ไป
ไอ้ เทียนิดเดียว กาเบียวเจสุดได้กดด้วยซ้ายหลุดกรอบไปนิดเดียวครับโอ้โห
คุณไม่เห็นสถิติไหมเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันมีของ เฮ้ยหูย้
โอ ยโควาสิต
หูยมันมีมุกนี้ด้วยวะ
นาทีมันเอียงตัวปั่นอย่างนี้นะ
เออ ไม่ใครจะคิดว่ามันจะยิงวะ
โอ้โหเบอร์นาโดหมุนยังสวยเลยซีดานเทิร์น
ไม่ใช่เบอร์นาโด ไอ้ที่มันลงมาแทนอาเก้อะเนี่ย
ลูวิสเหรอ
เออลูอิสป่ะเออใช่ลูอิส
มาแล้วครับโอเดกาด
มาแล้ว ยังไง ตัดหลัง
แน่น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 
ไม่ได้แล้ววะ กลับมาเริ่มใหม่วะ
เปลี่ยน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 
สวย นี่ไง
โอ้ ย แรงไปนิดเดียว
ถ้าเบากว่านี้เกี่ยวเด่น ร้อนช้าหน่อยเฮ้ยเอานี่ไง
เอาละครับ แทงสวย
แทงน้องบี ยัดเลย เอ้
โอ้ยเชียนิดเดียว
ย ยมันไม่ยัดไปวะ หูหน้ายัดวะ
ขวาของมันนะเสาแรกมันนี่มันเคยทำบ่อยๆอ่ะ
โอ้โหตัดบอล เอ้ยจาน
โอ
โดนบอลป่ะโอ้โ
ฟาว มาเต้กันเดอะบอย
โห
โหแม่งฉีกแล้วแม่งเร็วกว่าเยอะเลย
ปิดฮาแลนด์ เฮ้ยคุณโนกูอีก
ขวาแน่นอนซ้ายว่ะโอเคปิ้นปิ้นปิ้น หายใจไม่ทั่วท้อง
โอ้ย
เดอะบอยแม่งฉีกเลยอ่ะ
กิเลสอีกแล้ว โอ้โห
ดีมุมแคบ
เยี่ยวเหนียวอีกแล้วกู
เล่นสั้นๆหน่อยดิ
ขอบอลไปเรื่อยๆดิ
พลิกสวยสวยสวยขวามี
แทง
เยี่ยมมาก โอเดกาดไปแล้วครับ
แทง ไปแล้ว
มาแล้วครับตรงกลางมีครับ ตรงกลางมีครับ ตรงกลางมีครับ
โอ้โห
เอาลื่นลื่นลื่น
เอาเลื่อนแล้วโอ้โหอ้าวนี่ก็
เอาลื่นเหมือนกันไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
กูว่าสนามแม่งไม่ได้มาตรฐานละ สนามแม่งไม่ได้มาตรฐานละ
น้ำเยอะไปหน่อย
เล่นเร็ว
เอ้ย
ไม่ต้องกอดโอ้โหมันเอาเสมอจริงว่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว จบแบบจืดๆ
จบแบบงงง่วงไงแต่ดีแล้วเกมไม่ง่วง
เดี๋ยวไปกดเวลาก่อนเอาเป็นไงบ้างพี่เฮงเกม
โอ้ย ครึ่งหลังเล่นไม่ดีเลยว่ะ เล่นไม่ได้อย่างใจเลยครึ่งหลังเล่นแบบเหมือนหวังผลเสมออ่ะไม่ได้จะเอาชนะเลยอ่ะ เล่นแบบ ทำไมไม่เก็บบอลไม่เก็บบอลไว้กับตัวเลยอ่ะแบบพอทุกคนได้บอลก็จะโยนอย่างเดียวเลย
คือจริงๆแล้วผมสำหรับผมอะเรามองสถานการณ์นะ มันยังก็ยังเหลืออีกหลายนัดแหละมัน ได้หนึ่งแต้มจากบ้านแมนซีก็ไม่แย่
ก็ถือว่าไม่แย่
ไม่แย่เพียงแต่ว่า
ก็เหมือนที่ผมพูดแหละ
เราคาดหวัง กับ3แต้มเพราะว่า แมนซีเจ็บเยอะ
ใช่
แล้วก็เราหลับผู้เล่นเราก่อนหน้าที่จะเบรกทีมชาติฟอร์มเราดีเราก็เลยคาดหวังไง
มันไม่ full team อ่ะ
พอ แล้วคือถ้าเล่นเล่นแล้วจบไม่ได้รูปเกมดีกว่าแล้วเสมอมันรู้สึกดีกว่านี้แต่อันนี้คือแบบ เล่นแบบเหมือนไม่เอาอ่ะเหมือนโยนบอลทิ้งแล้วก็
เล่นไม่สู้อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้ว่าเก็บบอลไม่ได้เลย
เล่น ไม่สู้เหมือนเกมแรกเลยที่แบบพยายามดูพยายามอ่ะแต่เกมเนี้ยแบบ พอเราโดนบุกมาเราได้บอลกลับมาแล้วอ่ะเราต้อง set play แล้วก็ต่อบอลนะนี่แบบพอเราได้บอลปุ๊บก็โยนไปข้างหน้าแล้วเขาก็เก็บได้เขาก็บุกเราใหม่
ไม่รู้รีบไปไหน
เหมือนมาฝึกเล่นเกมรับอ่ะ
รู้รีบไปไหน ใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมขอขายของนิดนึงใครที่สนใจอยากจะดูบอลร้องเกะหรือดูหนังซีรีส์ต่างๆแบบจอใหญ่ๆนะหรือว่าเสียงดังสะใจเนี่ยก็มีทั้งโปรเจคเตอร์และ
ใช่ อ่า อืม
ชุด home theater นะครับ
อืม
สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ cnmgadget.com ด้านมุมตรงนี้เลย
ตรงนี้
กดเข้าไปในเว็บไซต์นะ
ถ้าบอกว่ามาจากตามมาจากแฟนปืนรีแอคมีส่วนลดไหม
ลด 10%
ลด 10% ไปเลย จัดไปเลย 10%
ครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันประมาณนี้ บ๊ายบายเจอกันทุกคน
ครับ เสมอแล้ววันนี้ ก็โอเคไม่แย่เสมอก็โอเค
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
เสมอก็ไม่แย่แต่ไม่ควร